สวัสดีครับพบกับลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มาดู ดู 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 ไปเราสำรวจ เดินเล่นกันหลามา เสีย มา เดี๋ยวก็มาขึ้นมา ก่อนนอนครับ FC ใต้บรรยากาศได้ดูนะครับ รับคำๆก่อนนอน ท้องฟ้าแจ่มใสครับ บรรยากาศดีครับ คืนนี้ลมไม่แรงครับ ลมพัดโชยๆ รินๆนะ ไม่ใช่เลยนะ ถ้าฝนตกก็ว่ารินๆนะ ภาษาอีสาน ถ้าบ้านเราก็ฝนตกปรอยๆ ภาษาใต้ อันนี้ลมพัดแบบโชยอ่อนๆ บรรยากาศดีครับ ไปดูสิ เด็กๆ มันนอนหลับกันหรือยัง นี่ครับวาสนา นะครับ ดูวาสนาพีอ้วนขึ้นนะครับ ดู เห็นไหมครับ FC เพราะว่าหนึ่งเขาได้เดินออกกำลังนะครับ แล้วก็กินไปด้วยแบบตามธรรมชาติของสัตว์นั่นนะครับ เห็นไหมครับ นี่ที่นอนครับ ครับ ดูอ้วนพีขึ้นครับ วาสนา มานะ ดูเขาสดใส มีน้ำมีนวลมากครับ เห็นไหมครับ อุดมสมบูรณ์ครับวาสนา ทุกตัวครับ ช่วงนี้คือว่ามันหมดหน้าเกี่ยวข้าว มันหมดหน้าทำนาแล้วเนาะ เกี่ยวข้าวได้เสร็จแล้วก็ได้ปล่อยสัตว์ พวกนี้ได้ออกเดินหากินตามธรรมชาติที่ว่าเขาเป็นมา ได้ออกกำลังกายไปด้วย ได้กินไปด้วย อุดมสมบูรณ์ ทำให้ร่างกายก็คือดีขึ้นครับ ตอนมาใหม่ๆเขาจะตื่นนิดนึงครับ ธรรมดาเนาะครับ แต่ทุกวันนี้เขาสนิทหมดแล้วครับ ไม่มีคำว่าใครเดินเข้ามาแล้ว จะรู้สึกตกใจหรือรู้สึก แบบนั้นแบบนี้นี่ถ้าปกติตอนมาใหม่ๆเขาจะลุกขึ้นเลยครับเขาตกใจเขายังกลัวเขายังอะไรนะครับยังความไว้วางใจได้ยังไม่มีครับ แต่ทุกวันนี้เขารู้ครับพอเขามาอยู่ที่นี่ถึงเขารู้ว่าไม่มีใครทำร้ายเขาอะไรเขาทั้งสิ้น เขาก็เลยให้ความ เชื่อใจ เห็นไหมครับ ถ้าไม่ก่อนลุงเดียที่ว่าถ้าคลิปหรือว่าคนอื่นๆที่เขาใต้กันนะครับ แค่เดินก้าวแขนี่เขาก็ตกใจเลยครับเขาก็จะถอยเลยครับ หรือเขานอนอยู่แบบนี้เขาก็จะลุกเลยครับลุกนี่เลยครับ พยายามจะลุกออกนี่ห่างกันนะแต่ทุกวันนี้ไม่เห็นไหมครับ วันนะ อิ่มยัง อิ่มยัง อิ่มยังไงนะอิ่มยัง <laughs> อิ่มยังอิ่มแล้ว โจอุ่นนิดนะครับแต่ก็ยังมีตื่นๆนะครับ มานี่มาเร็วมา แต่ก็ไม่ได้กลัวแล้วครับตัวนี้มาเร็วมานี่ ไอ้นั่นเอา มาเร็ว มาเร็ว มาเอาเร็วมามา นี่ เอาเร็วเอา เอาเร็ว เอา อ่านว่างกับอันนี้คืออ่านว่างก็เอา <laughs> เอาเร็ว เอานอนกันนะวันนั้น ไม่กวนนะ ไปดูตัวอื่นบ้างครับ พวกนี้ไม่ต้องห่วงครับ คุณ นี่เจ้าแคระน้อย นี่เจ้าแคระน้อยยังไม่นอนตี มันเตี้ยครับ มันเป็นควายเตี้ย ขาสั้นนิดเดียว พักผ่อนกันตามอัธยาศัย บรรยากาศดีครับนี่โรงเรียนปิดแฟลต เห็นไหมครับ นี่จะเป็นตีหน้านะครับอันนี้ปต้มเสร็จแล้วก็โอเคเลยครับ แต่ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพราะยังต้องเกลี่ยปกครอบนี้ ปรับสภาพพื้นที่ให้ไปถึงเสมอปืนบาน เด็กๆก็นอนรับกันบ่าย มองอะไร <laughs> มันมอง สวยงามเลยครับถ้าว่าปรับสภาพพื้นที่ได้เรียบร้อยนี่สวย ครับ ดาวระยิบระยับสวยงามมาก วาสนาปีขึ้นตัดตาเห็นเลย มีน้ำมีนวลมีเนื้อมีไรกับปีขึ้นอ้วนขึ้น กันนี้แหละครับก่อนนอนก็จะแบบนี้แหละครับ ถึงไม่ได้ลงคลิปก็ก่อนนอนก็ถ้า มานอนตรงหน้าลุงเดียก็จะเดินแบบนี้แหละ ก่อนนอนนะเนาะไม่รู้จะทำอะไรก็เดิน ไอ้หมูอยู่กับแม่ก็ครับ หมูนอนเล่นอยู่กับแม่ก็ เกินนี้น้องอุ๋งอิ๋งเจ้าหน่อยเป็ดบันแปงนะครับก็ไปเล่นอยู่ ชัยภูมิ แต่จะไม่ผิดนะ น่าจะเป็นคืนนี้ เพราะโรงเรียนไม่เคยได้ดูโปรแกรมครับ มัวแต่ทำงานอื่นบางทีลืมครับ รายละเอียดบางทีถ้าบอกพี่กาก็เอาไป FC ด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดติดตามให้ลุงเดียนะครับทีม หลังบ้าน ครับช่องเล็กๆน้อยๆครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ FC ที่น่ารักทุกคน แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับป้าวันทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ทองพูนใบน้อยครับ เราก็อยู่กันแค่นี้แหละ ส่วนเรื่องอื่นก็ โอเคตามตองเรื่องแล้วนะครับทุกคนก็ได้เห็น ก้าวหรือว่าได้กันบ้างแล้ว ส่วนนั้นลุงเดียมไม่ ก็พูดนะครับ TFC คอมเมนต์มาตามเลยเนาะ ลุงเดียก็ทำงานตามปกติของลุงเดียนะครับผม ก็ รักเคารพทุกคนเหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรครับผม ทุกอย่างผิดพลาดกันได้ และก็ทุกอย่างแก้ไขได้ ไม่มีดีทั้งร้อย หรือว่าไม่มีเลวร้ายทั้งร้อยแล้วครับ ชีวิตคนเรา ไม่มีหรอกครับ ว่าฉันดี 100% ผมชั่ว 100% มันไม่มีครับ คนไทยเราอภัยให้กัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน สังคมถึงจะมีความสุขครับ บ้านเราเมืองไทยนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุด สวยงามที่สุดแล้วครับ ไม่เหมือนกับเมืองนอกนะครับ บางประเทศโหดร้าย ก็คงจะได้เห็นข่าวเห็นอะไรกันบ้างแล้วครับ นะ ที่ผ่านๆ มา ครับผม เมืองพุทธดีที่สุดครับ ฝรั่งยังบอกว่า very good I like Thailand ครับ เป็นสิ่งที่ดี เรามีพระมหากษัตริย์ เรามีเอกราชเป็นของตัวเอง เราไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใคร บรรพบุรุษเราปกปักรักษาแผ่นดินมาให้ลูกหลาน ไม่เคยเป็นทาสใคร นี่คือสิ่งที่ดีที่สุด โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ Good night ครับ ราตรีสวัสดิ์ FC ที่น่ารักทุกคน ขอให้สุขภาพแข็งแรง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ตื่นเช้ามาได้เงินแสนเงินล้าน หรือสุขภาพแข็งแรง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม